สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับ หุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่สี่นะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นไทยก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์นะครับของประเทศไทยนะครับวันนี้กลัวลืมนะ กลัวลืมวิธีการก็เลยมาทำวิธีการลงให้หุ้นไทยเที่ยงกับหุ้นไทยบ่ายนะครับกลัวกลัวกลัววิธีการทำแบบนี้มันจะลืมไม่ได้ทำนานแล้วเดี๋ยว ประมาณนี้นะครับ ครับ เราก็มาชมกันเลยเนาะ รอบเที่ยงมีอะไรบ้างนะครับ รอบเที่ยงมีอะไรบ้างรอบเที่ยง รอบบ่ายนะครับไม่ใช่รอบเที่ยงพูดผิดนะครับ วันที่สี่นะครับอันนี้พิมพ์ผิดนะวันที่สี่นะครับวันที่สี่วันนี้วัน วันพุธใช่ไหม วันอังคารตัวมือนี่ <laughs> หลงหน้าหลงหลังแล้วหลงหน้าหลงหลังแล้ว กลัวจะเป็นอัลไซเมอร์จังเลยว่าคนรอบรอบข้างเป็นอัลไซเมอร์เยอะแยะเลยอายุยืนเกินไปอ่ะ หลักแปดหลักเก้าอ่ะ มันความจำจะไม่เสื่อมได้ยังไงอ่ะ เอาจดไปนะครับไม่ต้องมาฟังนะ ห้ากับหกนะ ห้ากับหกนะครับ ห้ากับหกครับ ห้าแปดห้าเก้าห้าสามหกแปดหกเก้าหกสองนะครับอืมประมาณนี้ เอานอน วันนี้ยังไม่ได้นอนเลย จดไปนะครับจดไปเด้อ จดไปเด้อ กี่นาทีแล้ว
ไม่เลยนะ
เห็นตัวหนังสือชัดอยู่ใช่ไหม ถ้าจะเอาตัวหนังสือ ใหญ่กว่านี้ก็กลัวคนไม่เด่นนะ <laughs> ต้องให้คนเด่นกว่าตัวหนังสือ <laughs> ไม่ใช่หรอกขอให้เลขมาก็ได้ก็คือเด่นแล้วเลขมาเนี่ยรับรองว่า ดังเปรี้ยงปังละ <laughs> ดังทั้งเลขทั้งคนแหละถ้าขอให้เลขมา โอเคนะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ เฮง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 แล้ววันนี้นะ ครับครับเริ่มหนาวแล้วนะอากาศนะรักษาสุขภาพด้วยเด้อ รักษาสุขภาพนำแน่เด้อ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับ โชคดีโชคดี ครับ